สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันนะครับเป็นชุดที่สามนะครับของเย็นวันนี้นะครับมองข้างหลังก็มืดกว่าเดิมอีกนะครับฝนกำลังจะตกแล้วนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเรามาพบกับล้อแฟชั่นกันบ้างนะตัวนี้เป็นล้อของงานบ้านเรานะครับงานของ ที เอ เอ็ม หรือไทยอลอย นะครับล้อตัวนี้นะครับที่ฝาเขียนโวเซนนะครับที่ขอบเขียนโวซัน นะครับคือล้อตัวนี้มันเป็นล้อเทียบเป็นงานบ้านเราเองนะครับถ้าล้อแท้ของโวเซนคุณว่ากันที่หลักแสนเลยนะครับโดยประมาณเพราะมันเป็นล้อของอเมริกา นะครับอย่างถูกๆผมว่าก็หลายหมื่นนะ นะครับพอล้อพวกนี้นำเข้านะครับไหนจะแพงแบรนด์แพงคุณภาพและแพงค่าขนส่งอีกนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับฝาเขียนเลยนะครับวอเซน นะครับล้อตัวนี้ผลิตแบบธรรมดาน้ำหนักมันเลยไม่เบา นะครับถ้าคุณจะหาล้อที่น้ำหนักเบานะครับเบากว่าน้ำหนักธรรมดาคุณจะต้องไปหาล้อที่เป็น flow forming นะครับมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างล้อที่เบาที่สุดกับน้ำหนักธรรมดานะครับ flow forming จะอยู่ตรงกลาง นะครับอย่างน้อยก็เบากว่าพวกนี้แต่ราคาก็จะแพงกว่ากันนะครับอันนี้ล้อขึ้นรูปปกตินะสเปคสี่รูมาตรฐานนะครับหรือสี่รูร้อย นะครับเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อนะครับขอบสิบห้า นะครับกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะครับ center bore เจ็ดสิบสาม นะครับล้อเป็นงานบ้านเรานะครับเขียนเลยนะครับ ที เอ เอ็ม นะครับตามนะนะครับอ่าสวยงามนะครับล้อตัวนี้ถ้าผมแนะนำนะครับให้คุณเอาไปใส่พวก Vios Yaris Mazda สองนะครับมาร์ทอเมร่าโน้ตอะไรพวกนี้ได้หมดมิลานแอสพาใส่ได้นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับระวังถูกแอบอ้างนะนะครับร้านเราอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ